สวัสดีครับสำหรับใครที่ได้เห็นโปรโมททางโซเชียลเน็ตเวิร์กทาง Facebook หรือแม้กระทั่งหน้าจอทีวีไปบ้างแล้ว เกี่ยวกับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ฉบับวันศุกร์ที่ ยี่สิบ มกราคมที่ใกล้จะถึงนี้นะครับ วันนี้ก็มีโอกาสเอามาให้ดูกันเล็กๆน้อยๆ เกี่ยวกับว่าดูหนังสือพิมพ์ฉบับนี้ให้มีอรรถรสมากขึ้นเป็นยังไง ก่อนอื่นนะครับก็ต้องโหลดแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า thairath AR ซึ่งผมโหลดมาแล้วคือตัวนี้ ก็ใช้ใครที่ใช้ iOS อยู่ก็โหลดได้ที่ App Store ได้เลย หรือใครที่ใช้ Android ก็เช็คสเปคกับรุ่นได้ที่ทางเว็บไซต์ของไทยรัฐได้เลยนะครับ ว่ารุ่นสมาร์ทโฟนของ Android รุ่นไหนที่สามารถโหลดแล้วก็ใช้งานกับแอปพลิเคชันนี้ได้แบบไม่กระตุกนะครับขั้นตอนแรกผมโหลดมาแล้วเข้าไปได้เลยปกติ เริ่มแรกก่อนที่จะมาถึงหน้านี้นะครับ มาก่อนที่จะมาถึงหน้านี้จะต้องโหลดดาวน์โหลดข้อมูลมาก่อนประมาณ ห้าร้อยกว่าเมกก็ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็แนะนำให้ใช้ Wi-Fi เท่านั้นก็จะรวดเร็วยิ่งขึ้น พอโหลดมาได้เสร็จแล้วก็จะเข้ามาที่หน้าตาแบบนี้เริ่มต้นใช้งานกดได้เลย ปั๊บได้แล้ว ตอนนี้ก็คือจะเข้าสู่โหมด กล้องปกตินะครับ คราวนี้วิธีใช้ยังไงเราก็ส่องไปที่หนังสือพิมพ์ฉบับวันที่ ยี่สิบ มกราคม เอาละอย่างตอนนี้นะครับผมมีหนังสือพิมพ์ demo ของฉบับวันที่ ยี่สิบ มกราคมนี้เรียบร้อยแล้ว ก็ง่ายๆครับคือใช้โทรศัพท์นี้ส่องไปที่โทรศัพท์แบบง่ายๆเลยไม่ต้องคิดอะไรครับ อ่านี่มาแล้ว หรือว่าหน้าตาของหน้าปกอื่นๆนะครับ จริงๆแล้วให้สังเกตที่สัญลักษณ์ AR ตามนี้ก็สามารถที่จะ เปิดควบคู่กับแอปพลิเคชันในนี้ได้อ่าเดี๋ยวลองหน้าปกด้านหลังอันนี้นะครับ ตอนนี้ผมขอใช้ มือบังกล้องก่อน เท่านี้ครับก็สามารถดูวิดีโอหรือแม้กระทั่งภาพนิ่งแกลเลอรี่ที่หาดูได้ยากรวมไปถึง ทรี ดี ต่างๆ รวมอยู่ในหนังสือพิมพ์ฉบับวันที่ ยี่สิบ มกราคม ของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ยังไงก็อย่าลืมหามาครอบครองไว้เพื่อเก็บบันทึกประวัติศาสตร์หน้านี้ไว้นะครับ หน้าปกนี้นะครับ